สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี MM Channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครับ ก็ยังอยู่กับคูโบต้าเหมือนเดิมนะครับ มาดูครับคันนี้ครับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ เนี่ยไถกลบข้าวนะครับ หว่านข้าวแล้วครับ เออเกือบมาไม่ทันครับนี่ จะเสร็จพอดีเลยสำหรับเสียชนนี่ นะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ เพิ่งออกมายังไม่ถึงปีครับนี่คันนี้ มาดูกันครับ สำหรับ คูโบต้าห้าสิบแรงม้าครับ ครับ เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าครับ Direct ต่อไปครับ Indirect Injection นะครับสี่สูบสี่จังหวะครับ นี่ครับ น้ำหนักรถก็อยู่ที่ประมาณตันห้านะครับ ไม่รวมเหล็กนะครับ ไม่รวม อย่างอื่นนะครับ โอ้ครับ มาก็เกือบจะเสร็จพอดีครับนี่ ตอนขาไปเนี่ยเห็นกำลังหว่านข้าวอยู่เลย วันนี้ครับทีมงานเขาโคกนี่หยุดหยุดงานกัน หลายคันเลยนะครับนี่ ทีมงานนี่ก็มีพี่ชนนะครับ ออกคันเดียวนี่ เสียมุงเสียหมูเสียเกมนี่หยุดหมดเลยครับ เห็นว่าไปนางรองครับ นะครับ ตัวยอดฮิตนะครับนี่ ตัวห้าสิบแรงม้านี่ เครื่องยนต์สี่สูบสี่จังหวะ ราคาก็เงินสดก็อยู่ที่ประมาณหกแสนสองครับ ตัวห้าสิบแรงม้านี่ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับนี่ วันนี้ก็ มาทันพอดีครับมาดูรถไถคูโบต้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ นี่ครับห้าสิบแรงม้านะครับ กระบอกสูบก็อยู่ที่ประมาณ สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ซีซีครับ ความจุถังน้ำมันนี่ก็ประมาณ สี่สิบแปด ลิตรครับ ครับระบบระบายความร้อนด้วยน้ำครับ รัศมีวงเลี้ยวนี่ สองจุดหกห้า เมตรนะครับ นี่ครับเกียร์ก็เดินหน้าแปดถอยหลังแปดครับ โอ้เสร็จแล้วครับ กลับบ้านแล้ว โอ้ครับ รุยเฮ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับกลับบ้านแล้วครับ พักกินข้าวครับ นี่ครับสำหรับ รถไถคูโบต้า L ครับโอ้ครับดูวิ่งบนถนนครับ โอ้ไวมากเลยครับ ไปแล้วครับครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ